ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Niyai by Deknoii หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินและมีความสุขจากคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อได้รับแจ้งเตือนจากเราขอบคุณค่ะ มู่ชิงอีหลุบตาลงพยักหน้าอย่างเชื่อฟังตอบกลับเจ้ากะลูกขอบพระคุณในความห่วงใยของท่านพ่อมู่ชิงอีเข้าใจแล้วว่าอะไรที่เรียกว่าความพอดีการที่ตนตบมู่อวินหลงไปฉาดเดียวนั้นกลับทำให้มู่ฉางหมิงลงโทษนางด้วยการให้นั่งคุกเข่าต่อหน้าศาลบรรพชนได้หากค่อยๆบีบบังคับก็ยิ่งง่ายต่อการทำให้มู่ฉางหมิงไม่พอใจนางเห็นท่าทีของมู่ชิงอีที่รู้ว่าจะไปต่อหรือล่าถอยเช่นนี้มู่ฉางหมิงก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจมองไปที่มู่อวินหลงแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล 2-3 วันต่อจากนี้เจ้าจงทบทวนตัวเองให้ดีต่อไปนี้หากข้าได้ยินว่าเจ้าไม่เคารพต่อท่านแม่ใหญ่อีก เจ้าจะไม่ได้คุกเข่าต่อหน้าศาลบรรพชนแค่3 วันแล้วนะ มู่อวินหลงมีท่าทีไม่พอใจต้องการจะโต้แย้งกลับสะใภ้ซุนจึงรีบหันไปหานางพร้อมกับขยิบตาให้มู่อวินหลงที่กำลังขบมุมปากตัวเองไปมาสายตาจับจ้องไปที่มู่ชิงอีอย่างเคียดแค้นแล้วจึงตอบรับด้วยเสียงต่ำแทน ลูกเข้าใจแล้วเจ้ากะมู่ฉังหมิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจรู้ก็ดีแล้วหลิงเอ๋อเชิญเอ๋อไปกันเถิดขอรับท่านพ่อมู่หลิงและมู่เชิญตอบรับอย่างพร้อมเพรียงกัน ท่านพ่อพี่ใหญ่พี่รองเดินทางกลับดีๆนะเจ้าค่ะมู่ชิงอีทำความเคารพด้วยท่าทางที่อ่อนช้อยพร้อมกับเอ่ยขึ้นเบาๆมู่เชิญที่เดินรั้งท้ายหันกลับมามองหญิงสาวในชุดขาวธรรมดาที่ยืนก้มหน้าอยู่ไม่ไกลด้วยความที่นางก้มหน้าจึงไม่สามารถมองเห็นสีหน้าบนใบหน้าของนางได้แต่การยืนทำความเคารพอย่างนอบน้อมแบบนั้นทำให้รู้สึกถึงท่าทางที่ทั้งสง่างามและน่างดงามจนยากจะบรรยายขึ้นมาอย่างไร้เหตุผลดูต่างจากปกติไปมากโขมู่เชิญได้แต่เลิกคิ้วสงสัยก่อนที่จะหันกลับไปเหมือนเดิมรอจนขบวนคนของมู่ชังหมิงห่างออกไปมู่ชิงอีจึงได้หมุนตัวกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มจางๆอนุซุนข้าขอตัวกลับก่อนนะเจ้ากะสะใภ้ซุนกัดฟันแน่นคุณหนูสี่เดินทางกลับดีๆเจ้ากะ ตั้งแต่ที่ฮูหยินคนเก่าของจวนสู้เฉิงโหได้จากโลกนี้ไปนางก็ไม่เคยได้ยินมู่ชิงอีเรียกนางว่าอนุซุนเช่นนี้อีกเลยวันนี้มู่ชิงอีเหมือนกลับมาตบหน้านางอีกครั้งจะให้นางไม่รู้สึกโกรธได้อย่างไรมู่ชิงอีไม่คิดใส่ใจความรู้สึกของอนุซุนหมุนตัวกลับไปหาจูเอ๋อและเดินจากไปด้วยท่าทางสบายๆตนเป็นถึงบุตรสาวคนเดียวของภรรยาเอกแห่งจวนสู้เฉิงโหเป็นถึงบุตรสาวของฉินกัวฮูหยินในจวนนี้นอกจากมู่ฮูหยินผู้เฒ่าและสู้เฉิงโหแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวผู้ใดอีกและถึงแม้ว่าจะเป็นสองคนนั้นมันก็แค่ชั่วคราวท่านแม่ท่านดูท่านดูนางสารเลวนั่นมองตามหลังมู่ชิงอีที่ไกลออกไปมู่อวินหลงร้องโวยวายขึ้นด้วยความเกรี้ยวกราดนางสารเลวนั่นกล้าเย้ยหยันข้าถึงเพียงนี้ท่านพ่อทำไมยังช่วยมันอีกซ้ำยังลงโทษให้ข้าคุกเข่าต่อหน้าศาลบรรพชนท่านแม่ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอมข้าจะเข้าวังไปพบพี่หญิงใหญ่ให้พี่หญิงใหญ่ตัดสิน พอเถิดสะใภ้ซุนขมวดคิ้วมุ่นมองไปยังบุตรสาวของตนด้วยความไม่พอใจ เจ้าดูสิว่าเจ้าเหมือนหรือไม่เหมือนบุตรสาวของจวนนี้อย่าลืมว่าอีกไม่นานเจ้าก็ต้องแต่งเข้าจวนหนิงอ๋องแล้วตำแหน่งพระชายาของหนิงอ๋องของเจ้าเจ้าไม่รู้หรือว่าได้มันมาได้อย่างไรก่อนที่เจ้าจะแต่งออกไปข้าไม่อนุญาตให้เจ้าไปหาเรื่องมู่ชิงอีอีกหากเจ้าเข้าวังไปตอนนี้พี่หญิงใหญ่ของเจ้าก็ไม่สามารถเข้าข้างเจ้าได้เดิมทีผู้ที่ต้องมั่นหมายกับหนิงอ๋องคือมู่ชิงอี แต่เนื่องจากนิสัยขี้ขลาดและสภาพร่างกายที่อ่อนแอปวกเปียกจึงไม่สามารถทำหน้าที่พระชายาของหนิงอ๋องได้จึงถูกจวนสู้เฉิงโหสับเปลี่ยนตัวเป็นมู่อวินหลงแทน แต่ยังไม่ทันได้ตกแต่งก็มาทำตัวกดขี่อดีตคู่มั่นเสียแล้วหากเรื่องถูกแพร่งพรายออกไปคงไม่ใช่เรื่องดีต่อชื่อเสียงมู่อวินหลงเป็นแน่ มู่อวินหลงขมวดคิ้วมุ่นตาแดงก่ำด้วยความโกรธเป็นเพราะนางเอ่ยแช่งหนิงอ๋องข้าถึงได้ เอาล่ะยังไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้ก่อนสะใภ้ซุนขมวดคิ้วตอบหนิงอ๋องได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเจ้าเป็นคู่มั่นควรจะไปแสดงตัวบ้างอย่ามัวมาพัวพันกับเรื่องเล็กๆพวกนี้เลยรอให้เจ้าได้เป็นพระชายาของหนิงเมื่อใดเจ้าคอยดูว่ามันจะมีสิทธิ์อะไรมาทำตัวเย่อหยิ่งใส่เจ้าฟังคำกล่าวของมารดาแล้วสีหน้าของมู่อวินหลงค่อยดูดีขึ้นมาบ้างหนิงอ๋องรูปลักษณ์งดงามหาที่เปรียบไม่ได้และยังเป็นหนึ่งในพระโอรสคนโปรดของฮ่องเต้เมื่อตนได้เป็นพระชายาหนิงแล้วหากมู่ชิงอีนางสารเลวนั่นยังไม่ยอมเชื่อฟังแล้วหลักก็ตนต้องจับคู่ชายที่สุดแสนจะอัปลักษณ์ให้นางเป็นแน่ท่านแม่มู่ชิงอีเหยียดหยามท่านถึงเพียงนี้ท่านไม่รู้สึกเครียดแค้นมันบ้างหรือเจ้าคะมู่อวินหลงกลอกตาไปมาเขย่าแขนสะใภ้ซุนพลางพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนสะใภ้ซุนกัดฟันแน่นตอบเสียงทุ้มต่ำแล้วข้าจะทำอย่างไรได้บ้างเล่า นางเป็นถึงบุตรสาวภรรยาเอกส่วนข้าแม้แต่ยศศักยศยังไม่มีริมฝีปากมู่อวินหลงปรากฏรอยยิ้มอย่างมีเลสไนรับรู้ว่าในใจของมารดาตนนั้นก็เกลียดชังมู่ชิงอีอยู่ไม่น้อยก็ยิ่งจับแขนสะใภ้ซุนพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนกว่าเดิม ท่านแม่รอข้าได้เป็นพระชายาหนิงเสียก่อนข้าจะขอให้หนิงอ๋องทูลฝ่าบาทให้ทรงแต่งตั้งยศให้ท่านแม่สะใภ้ซุนมองบุตรสาวด้วยความรักใคร่เด็กดีแม่รู้ว่าเจ้ากตัญญูที่สุด เมื่อกลับไปยังบริเวณเขตที่พักของตัวเองมู่ชิงอีถึงได้มีเวลาสังเกตเรือนเล็กๆหลังนี้หากจะบอกว่ามู่ฉังหมิงและมู่หูหยินผู้เฒ่าไม่รู้ว่ามู่ชิงอีตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็เกรงว่าเด็ก3 ขวบจะไม่เชื่อตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก นางก็เคยมาที่จวนสู้เฉิงโหอยู่หลายครา นางยังคงจำได้ชัดเจน ในตอนนั้นที่ตั้งของเรือนหลังเล็กๆอยู่ในมุมที่ลึกและเปลี่ยวที่สุดของจวนสู้เฉิงโหเช่นนี้เดิมทีมันควรจะเป็นที่อยู่ของอนุพันยาโดยไม่ชอบนั่นมู่ฉังหมิงกล้าดีอย่างไรมาทำให้ลูกพี่ลูกน้องหญิงของนางต้องเสียเกียรติมู่ชิงอีกำมือแน่นจนกระทั่งรู้สึกเจ็บแสบกลางฝ่ามือถึงได้สติคืนกลับมาเหลือบสายตามองไปด้านข้างท่าทีอึกอักของจูเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างตนนั้นมู่ชิงอีจึงได้เอ่ยขึ้นเบาๆมีอะไรจะพูดก็ว่ามาเถิดจูเอ๋อมองนางด้วยสายตาเป็นกังวลคุณหนูเจ้าคะคุณหนูเหมือนต่างออกไปจากเดิม จูเอ๋อรู้สึกได้ว่าคุณหนูเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมจริงๆเมื่อก่อนคุณหนูไม่ได้ช่างพูดช่างเจรจาขนาดนี้จะทำอะไรก็ชอบคิดเงียบๆคนเดียวยิ่งในตอนที่คุณหนูสามมารังแกคุณหนูคุณหนูก็ไม่กล้าแม้แต่จะโต้กลับที่จริงคุณหนูในวันนี้ก็ไม่ได้ช่างพูดอะไรนักทว่าคำพูดแค่คำสองคำกลับกดคุณหนูสามกับคุณชายรองจนพูดไม่ออกและยังทำให้นายท่านโหลงโทษคุณหนูสามได้อีก เมื่อก่อนคุณหนูงดงามมากแต่ตอนนี้คุณหนูนั้นยิ่งดูงดงามเพิ่มขึ้นไปอีกเห็นได้ชัดว่ารูปลักษณ์เหมือนเดิม แต่เหมือนกับว่าคนผู้นี้มีรัศมีจางๆล้อมรอบทำให้ผู้คนไม่อาจละสายตาไปได้ดวงตาของมู่ชิงอีกระตุกยิ้มเอ่ยขึ้นเบาๆแล้วตอนนี้ไม่ดีหรือดีเจ้ากะจูเอ๋อตอบขึ้นโดยเร็วหากคุณหนูเป็นเช่นนี้ตลอดไปก็จะไม่ถูกพวกคุณหนูสามรังแกได้อีกเจ้ากะแม้ว่านางจะรับใช้คุณหนูมาได้เพียงไม่กี่ปีแต่ก็ได้ยินคนเก่าในจวนพูดกันว่าเมื่อก่อนลักษณะนิสัยของคุณหนูไม่ได้เป็นเช่นนี้ตั้งแต่ตระกูลกู้ถูกยึดทรัพย์สินและฮูหยินได้จากไป จากนั้นคุณหนูก็ได้กลายเป็นคนเงียบขรึมไปเลยมู่ชิงอียกยิ้มจางๆข้าก็รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วตอนนี้แม้เพียงใครสักคอนอก็ไม่อยู่แล้วหากข้ายังทำตัวไร้ค่าเฉกเช่นเมื่อก่อนต่อไปข้าจะไปพบหน้าพวกญาติฝั่งท่านแม่ได้อย่างไรจูเอ๋อรู้สึกแปลกใจถึงแม้ว่าคุณหนูจะไม่เคยเอ่ยมันออกมาแต่นางก็เข้าใจแล้วว่าคุณหนูต้องการพูดอะไรสิ่งที่อยู่ในใจของคุณหนูคนตระกูลมู่พวกนี้ ก็ไม่นับว่าเป็นญาติมิตรของคุณหนูหรอกหรือพอดูจวนเรียบง่ายหลังนี้แล้วความสงสารเวทนาก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจูเอ๋อคนตระกูลมู่พวกนี้ตั้งแต่ที่ฮูหยินจากไปก็ไม่มีใครคิดว่าคุณหนูเป็นคนในครอบครัวด้วยซ้ำทุกวันนี้ท่านพี่หญิงของคุณหนูก็ไม่อยู่แล้วเช่นนั้นคุณหนูควรที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้แล้วจูเอ๋อจะดูแลคุณหนูตลอดไปเจ้ากะจูเอ๋อพูดอย่างหนักแน่นเดิมทีนางเป็นเพียงสาวรับใช้ฐานะต่ำต้อยในจวนสู้เฉิงโหเท่านั้นนอครั้งหนึ่งไม่ทันระวังไปล่วงเกินอนุพัญญาคนโปรดของนายท่านโหเข้าท่าไม่ได้คุณหนูที่บังเอิญเดินผ่านมาช่วยไว้พอดีเกรงว่านางคงจะถูกตีตายไปตั้งนานแล้วมู่ชิงอียิ้มอย่างแผ่วเบาเข้าไปเถิดข้ามีเรื่องบางเรื่องอยากถามเจ้าเข้าไปข้างในโถงมู่ชิงอีกว่าตามองไปรอบๆข้างในห้องเรียกได้ว่าเป็นการตกแต่งที่เรียบง่ายจึงได้แต่ยิ้มเยาะในใจสถานที่แห่งนี้ราวกับจวนสู้เฉิงโหไม่อยากสร้างมันขึ้นมาห้องแบบนี้อย่าบอกเลยว่าคือจวนบุตรีของภรรยาเอกเทียบกับห้องแต่งตัวของบุตรสาวชาวบ้านยังเทียบไม่ได้ด้วยซ้ำก็ถูกทางฮูหยินแห่งจวนสู้เฉิงโหก็ถูกตระกูลกู้ทำให้ลำบากและก็เป็นเพราะว่าบุตรสาวทั้งสองคนได้จากไปเร็วนักจึงได้ตกต่ำลงถึงแม้ว่าฮูหยินแห่งจวนสู้เฉิงโหจะถูกฮ่องเต้แต่งตั้งยศให้เป็นฉินกัวฮูหยินแต่ว่าก็ได้เสียชีวิตไปแล้วบุตรสาวคนแรกของจวนสู้เฉิงโหก็มีตำแหน่งเป็นถึงโรเฟยในวังหลวง ส่วนอีกคนคือฮูหยินของรองเสนาบดีกรมคลังอีกคนก็กำลังจะกลายเป็นพระชายาของหนิงอ๋องแล้วและจวนสู้เฉิงโหยังมีญาติฝ่ายมารดาที่มีตำแหน่งพระชายาของท่านอ๋องที่ปกครองผิงหนานปกติพื้นเพครอบครัวที่มีภูมิหลังเช่นนี้ย่อมไม่ยอมรับเด็กสาวกำพร้าที่มารดาผู้ให้กำเนิดจากไปก่อนเวลาอันควร หากไม่ใช่เพราะว่ายังมีตำแหน่งเป็นบุตรสาวของภรรยาเอกกับชื่อเสียงจากยศที่ฮ่องเต้ทรงประทานให้เป็นบุตรสาวของฉินกัวฮูหยินอำนาจของมู่ชิงอีก็คงจะไม่รู้ว่าถูกเอาไปยัดไว้ที่ไหนคุณหนูต้องการถามเรื่องอันใดหรือเจ้าคะมู่ชิงอีไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งสองวันที่ข้าไม่รู้สึกตัวมานี้มีใครมาเยี่ยมข้าบ้างหรือไม่จูเอ๋อส่ายหัวพร้อมกับตอบกลับเบาๆไม่มีเจ้ากะท่านโหกับท่านฮูหยินผู้เฒ่าเพียงแค่ให้อนุซุนเชิญท่านหมอมาให้ยาคุณหนูเท่านั้นคุณหนูท่านอย่าเศร้าไปเลยนะเจ้าคะมู่ชิงอีส่ายหน้าพร้อมกับยิ้มอย่างแผ่วเบา ในมือข้าตอนนี้ยังมีเงินเหลืออยู่กี่ตำลึง จูเอ๋อกัดริมฝีปากไปมาอย่างลำบากใจ ในแต่ละเดือนคุณหนูจะรับเบี้ยเลี้ยง10ตำลึงเจ้ากะแต่ว่าพอมาถึงมือพวกเราก็เหลืออยู่เพียง5ตำลึงเท่านั้น2ปีมานี้เดิมทีก็พอจะมีเงินเก็บไว้บ้างแต่ครั้งแรกที่คุณนุ่มป่วยไม่รู้สึกตัวฮูหยินบอกว่าร่างกายคุณหนูอ่อนแอนักต้องบำรุงมากๆบ่าวจึง มองสีหน้าลำบากใจของจูเอ๋อมู่ชิงอีก็ได้แต่ถอนหายใจอยู่ภายในใจรู้ว่าจูเอ๋อต้องนำเงินไปดูแลจวนไปซื้อยาบำรุงมาให้ลูกพี่ลูกน้องหญิงของนางแน่ๆจึงยกมือขึ้นปลอบโยนลูบเบาๆที่มือของนางสักนิดก็ไม่เหลือเลยหรือ จูเอ๋อส่ายหน้าเข้าไปในห้องอย่างรีบร้อนไม่นานนักก็ออกมาพร้อมกับกล่องใบเล็กเก่าๆหนึ่งใบนำมาวางไว้ต่อหน้ามู่ชิงอียังมีเศษตำลึงอยู่ส่วนหนึ่งเจ้ากะรวมกันแล้วได้ประมาณ 7-8 ตำลึงเท่านี้เจ้ากะภายในกล่องนี้ที่จริงแล้วยังมีเศษตำลึงเงินและเหรียญอีแปะอยู่จูเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะล้วงนำเศษเงินในกระเป๋าพกของตัวเองออกมา ของบ่าวยังมีอีก3ตำลึงเจ้ากะมู่ชิงอีส่ายหน้า พร้อมกับผลักมือของนางกลับคืนเงินที่เจ้ามีอยู่ก็ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆเจ้าเก็บไว้ให้ดีเถิดส่วนอันนี้สายตาจับจ้องไปที่ผู้หยกธรรมดาที่อยู่ในกล่องในตามู่ชิงอีเป็นประกายหยกชิ้นนอนี้ไม่ได้พิเศษอะไรการแกะสลักก็ค่อนข้างธรรมดาและอาจด้วยเหตุผลเช่นนี้ลูกพี่ลูกน้องของนางถึงยังเก็บผู้หยกชิ้นนี้ไว้ นางยังจำได้ว่าผู้หยกชิ้นนี้คือของขวัญที่ตัวเองนั้นได้มอบให้นางไว้หลังจากที่นางเริ่มเรียนแกะสลักกับท่านปู่ได้เพียงไม่นาน โดยได้แบ่งหยกนี้ออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกแกะสลักเป็นต้นอวิหลานเก็บไว้กับตัว ส่วนที่2แกะเป็นต้นไผ่สูงได้มอบให้กับพี่ใหญ่ไปและส่วนที่3แกะเป็นดอกพุตานจึงมอบให้กับลูกพี่ลูกน้องหญิงของตน นำผู้หยกมาถือเอาไว้ในมือมู่ชิงอีหลับตาลงเพื่อขับไล่ความโศกเศร้าคุณหนูสี่เจ้าค่ะผู้ดูแลหวังมาเจ้ากะเสียงรายงานของสาวรับใช้ภายนอกประตูดังขึ้นมู่ชิงอีเงยหน้าขึ้นมาตอบอย่างไม่ใส่ใจนัก ให้นางเข้ามาไม่นานนักหญิงร่างท้วมวัยกลางคนอายุราว40ปีผู้หนึ่งก็ได้เดินเข้ามา บ่าวคานว่าคุณหนูสี่เจ้ากะมู่ชิงอีพยักหน้าตอบรับผู้ดูแลหวังมีเรื่องอันใดหรือ ผู้ดูแลนางนี้มีแซ่เดิมว่าเจิ้งได้ออกเรือนกับรองพ่อบ้านของจวนซึ่งมีแซ่หวังและเพราะว่านางดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายภายในเรือนคนในจวนต่างเรียกนางว่าผู้ดูแลหวังหวังเจิ้งซื่อยิ้มแล้วพูดว่าเรียนคุณหนูสี่ฮูหยินต้องการให้คุณหนูสี่ย้ายเรือนเจ้าขบ่าวได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วรบกวนคุณหนูเลือกช่วงเวลาที่จะย้ายเข้าไปเรือนใดหรือมู่ชิงอีถามขึ้นหวังเจิ้งซื่อลังเลอยู่ครู่หนึ่งยิ้มตอบเรือนเจี้ยงเสวียทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเจ้ากะมู่ชิงอีหลับตาลงแล้วถามต่อเจ้าหรือว่าอนุซุนเป็นคนเลือก บังอาจมู่ชิงอีเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำพร้อมกับตบลงบนโต๊ะคุณหนูสี่ นึกไม่ถึงว่ามู่ชิงอีจะโมโหขึ้นมาทันทีหวังเจิ้งซื่อนิ่งชะงักอย่างลืมตัวเพียงไม่นานก็กลับมาอยู่ในท่าทีปกติขมวดคิ้วแล้วขมวดคิ้วอีกไม่ทราบว่าคุณหนูสี่มีอะไรไม่พอใจกับสถานที่หรือเจ้าข้าบ่าวจะได้เรียนแจ้งกับฮูหยินฮูหยินเองก็บอกว่าเรือนเจี้ยงเสวียนั้นดีอย่างมากเจ้ากะ มู่ชิงอียิ้มหยันเอ่ยขึ้นเดิมทีอนุซุนเองก็อนุญาตแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองเช่นนั้นข้าจะไปหาอนุซุนกับท่านย่าข้าจะถามเสียหน่อยว่าการที่มอบเรือนของอนุคนเก่าที่ตายไปแล้วให้เป็นเรือนส่วนตัวของหญิงสาวที่ยังไม่ออกเรือนอยู่นั้นมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เห็นมู่ชิงอีที่โกรธจนตัวสั่นลุกขึ้นยืนทำท่าราวกับว่าจะเดินออกไปข้างนอกหวังเจิ้งซื่อจึงรีบเอ่ยขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณหนูสี่คุณหนูสี่เจ้าค่ะอนุเซียก็จากโลกนี้ไปได้4 กว่าปีแล้วเรือนหลังนั้นจึงเว้นว่างมาตลอดคุณหนูสี่ทำแบบนี้ค่อนข้างจะ หวังเจิ้งซื่อไม่ได้พูดต่อทว่าสิ่งที่ปรากฏออกมาทางสายตานั้นกลับชัดเจนว่ามู่ชิงอีทำแบบนี้ดูจะเป็นการจงใจสร้างปัญหาเกินไปแล้วมู่ชิงอียิ้มเยาะกวาดตามองไปที่หวังเจิ้งซื่อครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินออกไปข้างนอก หวังเจิ้งซื่อนึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าคุณหนูสี่ผู้อ่อนแอที่เมื่อก่อนไม่กล้าแม้แต่จะตอบโต้จู่ๆก็โกรธและโวยวายไปถึงฮูหยินผู้เฒ่าแม้ว่าหลายปีมานี้จวนแห่งนี้จะกดคุณหนูสี่เอาไว้ฮูหยินผู้เฒ่าเองก็ทำเป็นไม่รู้ใหม่เน่นแต่นั่นเป็นเพราะว่าคุณหนูสี่ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมา ถ้าเมื่อก่อนคุณหนูสี่ไปฟ้องฮูหยินผู้เฒ่าเพื่อรักษาเกียรติของจวนสู้เฉิงโหฮูหยินเฒ่าคงจะไม่มีทางลำเอียงเป็นแน่ นางนิ่งตะลึงเพียงไม่นานมู่ชิงอีก็เดินออกไปยังด้านนอกแล้วหวังเจิ้งซื่อเมื่อได้สติกลับคืนมาก็รีบกระทืบเท้าตามออกไปไอ้หยาคุณหนูสี่คุณหนูสี่อย่าเพิ่งโกรธสิเจ้าคะมู่ชิงอีหันกลับมามองนางด้วยรอยยิ้มเย็นชา ผู้ดูแลหวังต้องการพูดอะไรอีกหรือ หวังเจิ้งซื่อขบฟันไปมาคุณหนูสี่เรื่องนี้ฮูหยินได้เรียนกับท่านโหแล้วท่านโหเองก็บอกว่าเรือนเจี้ยงเสวียก็พอดีแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของนางใบหน้าที่งดงามของมู่ชิงอีก็พลันหม่นหมองขึ้นมาหวังเจิ้งซื่อกำลังพยายามเกลี้ยกล่อมนางที่ไหนกันเล่า นี่กำลังข่มขู่กันชัดๆในตอนนั้นกฎของโจรตระกูลกู้เข้มงวดมากบ่าวรับใช้ที่กล้าหลอกลวงเจ้านายแบบนี้ค่อนข้างหาได้ยากแต่ก็ไม่ใช่ว่านางจะจัดการกับบ่าวเจ้าเล่ห์แบบนี้ไม่ได้เพียงแต่ยังไม่ใช่วันนี้ยังไม่คิดจะจัดการกับนางแต่จะจัดการกับเจ้านายของนางต่างหากไม่สนใจหวังเจิ้งซื่อมู่ชิงอีพาจูเออร์มุ่งหน้าไปที่เรือนเต๋ออานของฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยปากกำชับกับสาวใช้ที่ยืนอยู่ว่าไปเชิญท่านพ่อข้าที่ห้องหนังสือให้มาที่เรือนเต๋ออานบอกว่าชิงอีมีเรื่องที่จะขอคำปรึกษาจากท่านพ่อมองมู่ชิงอีเดินจากไปสีหน้าของหวังเจิ้งซื่อก็บิดเบี้ยวขึ้นมาทันทีพลางจ้องมองสาวใช้ที่อยู่ข้างกายแล้วรีบพูด ยังไม่รีบไปรายงานฮูหยินอีกการที่ให้คุณหนูย้ายมาอยู่ที่เรือนเจี้ยงเสวียนนั้นเป็นการวางงอแผนแก้แค้นของฮูหยินที่ถูกคุณหนูสี่ทำให้อับอายขายขี้หน้าในสวนเมื่อเช้าหากไม่สั่งสอนคุณหนูสี่สักนิดหลักก็คนจะดูหมิ่นฮูหยินเอาได้นางเป็นถึงบ่าวรับใช้ของฮูหยินปกติฮูหยินนั้นคิดอะไรนางก็พูดออกมาอย่างนั้น จูเอ๋อกัดริมฝีปากไปมาอย่างลำบากใจ ในแต่ละเดือนคุณหนูจะรับเบี้ยเลี้ยง10ตำลึงเจ้ากะแต่ว่าพอมาถึงมือพวกเราก็เหลืออยู่เพียง5ตำลึงเท่านั้น2ปีมานี้เดิมทีก็พอจะมีเงินเก็บไว้บ้างแต่ครั้งแรกที่คุณนุ่มป่วยไม่รู้สึกตัวฮูหยินบอกว่าร่างกายคุณหนูอ่อนแอนักต้องบำรุงมากๆบ่าวจึง มองสีหน้าลำบากใจของจูเอ๋อมู่ชิงอีก็ได้แต่ถอนหายใจอยู่ภายในใจรู้ว่าจูเอ๋อต้องนำเงินไปดูแลจวนไปซื้อยาบำรุงมาให้ลูกพี่ลูกน้องหญิงของนางแน่ๆจึงยกมือขึ้นปลอบโยนลูบเบาๆที่มือของนางสักนิดก็ไม่เหลือเลยหรือ มู่ฮูหยินผู้เฒ่ากวาดตามองทุกคนขมวดคิ้วถามเกิดเรื่องอันใดขึ้นเหตุใดถึงมากันหมดเลยเล่ามู่ชิงอีก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเรียนท่านย่าชิงอีเชิญท่านพ่อมาเองเจ้ากะรบกวนเวลาพักผ่อนของท่านย่าท่านย่าโปรดลงโทษหลานด้วยมู่ฮูหยินผู้เฒ่ามองไปที่มู่ชิงอีอย่างครุ่นคิดคนแก่อย่างข้าปกติก็ว่างมีอะไรให้รบกวนกันล่ะพ่อเจ้าต่างหากที่มัวแต่ยุ่งกับงานราชการแล้วมีเรื่องอะไรที่ย่าคนนี้นั้นไม่สามารถทำให้เจ้าได้หรือความหมายก็คือไม่พอใจเล็กน้อยที่มู่ชิงอีหยิบยกเรื่องหลังเรือนมารบกวนมู่ฉังหมิง